ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกแล้วนะคะ ช่อง N BIKE CHARAN วันนี้เหมือนเดิมค่ะ N BIKE CHARAN เรามีรถบ้านสวยๆ มานำเสนออีกแล้ว จากที่หายกันไปกี่วันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ วันนะคะ วันนี้เรามีรถบ้านมาให้ทุกท่านได้ยนโฉมกันแล้วนะคะ ล็อตใหม่เข้ามาแล้ว เดี๋ยวแม่ค้าจะคอยรีวิวอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะ โดนรถเด็ด ซื้อผ่อนก็ได้ สดก็ดี โอเคจ้า เดี๋ยวและวันนี้นะคะ แม่ค้าก็จะมีอีกหนึ่งลำที่เข้ามาและพร้อมจะ present มาก คันนี้นะคะ เป็นรถมือเดียว book service คู่มือกุญแจสองดอกมีครบค่ะ และคันนี้เป็นปีใหม่ด้วย นั่นก็คือรถจากค่าย Honda นั่นเอง สายพัน R สายสปอร์ตห้ามพลาดนะคะ คันนี้เป็นเจ้า Honda CBR ห้าร้อย อาร์ เฮ้ย สปอร์ตสุด เดี๋ยวเราจะพาไปยนโฉมของ <laughs> เดี๋ยวเราจะพาไปยนโฉมเจ้าคันนี้เลยทะเลนันเดนนี่ครับ นี่เลยครับป่ะป่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวรถโดยรอบก่อนเนาะ เราจะรู้ว่าเฮ้ยมันหล่อจริง
I don't mind that you've been riding with your head stuck out the window. And it's alright if I don't see it till the cops clear out tomorrow. You're doing fine, you're trying all the things you told your mom you never would. Just keep in mind that there's a price to pay for all the things that feel good. Don't burn out the light. Don't burn out the light. It's alright if you wake up to find the cell bars on your window. 'Cause I don't mind posting bail if you can pay me back tomorrow. Just take some time to think of all the things you're messing up for everyone. And keep in mind that living slow, you know, don't always mean you're no fun.
Don't burn out the light.
โอเค พร้อมนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมของแต่งของเจ้าคันนี้กันเลย นี่เลยนะคะ โซนด้านหน้าก็จะมี ครอบถังน้ำมันคาร์บอนนะคะ นี่ กันรอยฝาถังน้ำมันนะคะ ด้านหน้า ครอบแผงคอคาร์บอน อือฮึ และนี่ก็ ครอบปั๊มบนแต่งนะคะ ไล่น็อตทอง โอ้โห อันนี้ก็ ที่รัดสายเบรก อืม ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ เรือนไมล์เป็น ดิจิตอลนะคะ ตัวนี้บอกเกียร์คือแม่ค้า แม่ค้าชอบมากเลย รถที่แบบว่ามีบอกเกียร์ คือเราไม่ต้องแบบว่า ไอ้นี่ไง มองรู้เลยว่าอยู่เกียร์ไหน <laughs> อ้าว ด้านหน้านะคะ ชิวหน้าแต่ง โห ดูไล่น็อตทอง อุดรูกระจก แต่ง นี่ โห ดูความดุของเขาสิ ดูความหล่อของเขาสิ เงากริบเลยนะ รถคันนี้ สีเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีล้มไม่มีชนหนักนะ คันนี้รู้สึกว่าเจ้าของเขาจะมาเทิร์นเอา หกห้าศูนย์ ไป ตัวนี้เป็นครอบโช้คแต่งนะคะ ส่วนกาดหม้อน้ำ อ่ะ กาดหม้อน้ำตรงนี้เดี๋ยวแม่ค้าจะ ใส่ให้ ตอนนี้สั่งอยู่ของกำลังมานะคะ เดี๋ยวใส่ให้ แต่ว่าคือแม่ค้ารีบไง แม่ค้ารีบรีวิวกลัวลูกค้ารอเนาะ อัปเดตรถ เรื่อยๆ เดี๋ยวจะเหงากันนะคะ อ้าว ไล่มาด้านข้าง อุ้ย ห้าร้อย อาร์ นี่เขาสปอร์ตจริง หล่อมาก ท่อนะคะ ท่อแต่งทรง Akrapovic เนาะ โอ้ย นี่เลย เด็ดเลย ยาง ยางใหม่ๆเลยนะคะ นี่ยางใหม่ๆเลย โอ้โห หน้าหลังนะคะ ใช้ได้อีกยาวๆอ่ะ เออ ท้ายสั้นนะคะ ตัวนี้ และไฟเลี้ยว เป็นไฟเลี้ยวแต่งนะคะ ไฟเลี้ยวแต่ง อ๋อ ชูบไล่ลงมา อ่า ไล่ลงมานะคะ โซ่สเตอร์ อ้าว โซ่สเตอร์เหลือๆ ชูบ โหย ดูโดยรวมแล้ว หล่อเลยครับ ของแต่งพอกรุบกริบเนาะ แต่จริงๆตัวรถของเขาคือแบบว่า เดิมๆก็หล่ออยู่แล้ว แต่งพอหล่อ สำหรับท่านไหนที่ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูไมค์ ไมค์ก่อน ไมค์ก่อน ไมค์สองหมื่นสามพันห้าร้อยสิบเจ็ดโลนะคะ สำหรับท่านไหนที่ชอบแบบว่า เดิมๆ ไม่ต้องแต่งมาก คันนี้เหมาะมากเลยนะคะ ดำแดง ดุดุ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปฟังเสียงเครื่องของเจ้าคันนี้กันไปเลย จากที่ได้ ชม ของแต่งของเจ้าคันนี้กัน เดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปฟังเสียงเครื่องของเจ้าคันนี้กันเนาะ แล้วบอกไว้ก่อนนะคะ แม่ค้าสูง หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ เดี๋ยวจะมาดูว่าไอ้เจ้า ห้าร้อย อาร์ คันนี้ จะประมาณไหนไป <coughs> ชูบ โอ้โห เฮ้ย ก็ ถ้าสำหรับแม่ค้าเองนะคะ คันนี้ก็ น้ำหนักกำลังดี คือไม่หนักมากนะคะ แต่ถ้าถามว่าความสูงนะ อันนี้ไม่ไม่แน่ใจว่ามันระดับนี้อยู่แล้วหรือว่าเจ้าของเขาปรับมาเนาะ ก็ไล่ๆกับ หกห้าศูนย์ เลยทีเดียว เออ เดี๋ยวพาจะจะพาไปฟังเสียงเครื่องกัน เอาแล้วนะ เฮ้ย ระบบไฟนะคะ ติดครบทุกจุด ไฟสูง ไฟต่ำนะคะ ไฟผ่าหมาก ไฟเลี้ยว เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวานะคะ โอเค ลองฟังเสียงเครื่องกันเนาะ เออ ก็เสียงเครื่องก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ แน่นๆ แต่แบบว่าไม่อยากอัดแรงเนาะ เสียงท่อก็ลั่นอยู่นะ ท่อแต่งตัวนี้ ถึงจะเล็กแต่ก็ลั่นนะคะ เออ ชุบ เดี๋ยวให้ฟังเสียงแตร เฮ้ย เสียงแตรโคตรใสเลย โอเค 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 สำหรับเจ้า ห้าร้อย อาร์ คันนี้นะคะ โหย ใครอยากได้สปอร์ต สำหรับผู้หญิงนี่ขับเหมาะมากเลยนะ ห้าร้อย เนี่ย ที่ยังแบบว่าไม่อยากเล่น หกห้าศูนย์ เนาะ โอเคค่ะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เดี๋ยว อ๋อ พอดี พอดีเมื่อสักครู่ที่บอกว่ารถมันสูงๆเนาะ พี่ตีเขาก็ซิบมาบอกว่า กระเดื่อง กระเดื่องแต่งนะคะ กระเดื่องแต่ง มันก็เลยแบบว่าสูงหน่อย สูงนิดนึง แต่ก็ไม่มาก ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดราคาเจ้า ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ คันนี้เลย นะคะ โอเคค่ะ สำหรับท่านไหนที่สนใจ อยากเป็นเจ้าของไว้ครอบครองเจ้า ห้าร้อย อาร์ คันนี้นะคะ ทางร้านเราเปิดราคาให้เพียงสำหรับเงินสดนะคะ เปิดราคาให้ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เอ้ย หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าต้องการจะจัดไฟแนนซ์นะคะ จัดได้ทั้งสองไฟแนนซ์นะคะ มีกรุงศรีออโต้แล้วก็ตะวันออกลิสซิ่ง นั่นก็ ออกรถใช้เงินออกรถเริ่มต้นเพียง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็คือ ไม่เกิน หมื่น อ่ะ ออกรถก็ราคาไม่แรงเนาะ เบาๆ ได้รถปีใหม่ปี ยี่สิบเอ็ดอ่ะ ปียี่สิบเอ็ดอ่ะ ปีนี้ปียี่สิบสอง ปีเดียวเองไปครอบครองนะคะ ไม่ก็เท่าไหร่ สองหมื่น ต้นๆ และที่สำคัญคันนี้ก็อย่างที่แจ้งไปเนาะ เป็นรถเจ้าของมือเดียวคือเขาใช้มา ตลอดเนี่ย เจ้าของมือเดียว book service คู่มือกุญแจสองดอกมีครบ อ่า นั่นแหละ ถ้าใครอยากได้ก็ตัดสินใจ ติดต่อเรามาได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้ เออแม่ค้าไม่ได้บอกนะว่าผ่อนเท่าไหร่ ก็ ผ่อนนะคะ ตกประมาณ สามพันหกร้อยหกสิบ งวด เออ สามพันหกร้อยหกสิบ งวดนะคะ ราคา ราคาผ่อน เอ้ย ราคาออกรถก็ไม่แรง ราคาผ่อนก็กำลังดี ไม่แรงเหมือนกันนะคะ นี่เลย ถ้าใครอยากได้ติดต่อเราเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นทางไลน์ทางแชทหรือโทรตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่แม่ค้าติดเบอร์โทรไว้ให้ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ แม่ค้าขอลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวแม่ค้าจะรีบมาอัปเดตรถภายในร้านเรื่อยๆนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง N BIKE CHARAN เหมือนเดิมนะคะ ไปแล้ว